อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบจับบ่ทันครับพี่น้อง อุ้ยแมงดาผู้ครับนี่ โอ้ตัวดำๆเลยโอ้ตัวผู้พร้อมครับ สุดยอด เอาเบื้องหลังนี่ครับน้ำตื้นๆเลย บุกตัวหัวตุ่มโอ้โห ปาดพี่น้อง โอ้ย ปาดกุ้งกับปลาซิวอุ้ยแมงดาก็มีครับพี่น้องพี่ไตโกยๆ ปาดกุ้งคือหลายเลยนี่ตัวใหญ่ๆครับ ปาดครับพี่น้องกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาซิวกับเขาแมงดากับเขาโอ้เขาสุยางเลยลังนี่ โอ้ ปาดกุ้งกุ้ง โอ้ยแมงดาก็มีกุ้งครับ กุ้งก็มีโอ้ยตัวตัวใหญ่ๆงามๆครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดตัวกุ้งปุ้ย ปลาซิว ปูโอ้ตัวนี้แห้งใหญ่ ตัวบักไงครับมาได้จังไดล่ะนี่ ปลากุ้งก็บ่มี มีแต่เต่าโอ้ยนี่ <laughs> ปลาซิวหัวขาดครับเอ้าเต่ากินหัวปลาบ่ โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวสิพามาใส่กุ้งทั้งผู้ครับมื้อนี้เอาตุ่มมาใส่ครับ มื้อนี้ก็มาคำเนาะครับนี่ ก็สิมาแบบใส่แล้วก็นอนเลยครับนอนอยู่เทิงผู้พี่ละ สาวมายังสิยามครับมานอนผู้ครับมื้อนี้ ครับเบิ่งบรรยากาศ น้ำก็ตื้นๆครับนี่ ก็เริ่มค่ำแล้วครับเดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงหกโมงแรงแล้วครับ ไปครับไปใส่ครับก่อนมันสิมืดเอาแบตมานำอยู่ ไป อันนี้ก็ได้เป็นแบบเงียกุ้งครับนี่เงียขัวครับใส่โครงไก่นำ เถือกกระปูเขานะครับ เอาละพี่น้อง มาไกลแห้งครับมันนี้ ขับรถสองชั่วโมงครับไปหอด หนองไม้ วันนี้บริเก็บเฮ็ดเฟืองครับเลยมา อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบจับบ่ทันครับพี่น้อง อุ้ยแมงดาผู้ครับนี่ โอ้ตัวดำๆเลยโอ้ตัวผู้พร้อมครับ สุดยอด อันนี้ครับพี่น้อง ตัวแรกครับแหกมันได้แมงดาครับมื้อนี้โอ้ เอาครับพี่น้องล้างสุดท้ายละ ใส่ท่านเบิร์ดได้แมงดาตัวหนึ่งครับ ใส่เปล่าใส่แล้วครับมันคำเลย คำมืดมากเลย ครับจังมาลุ้นน้ำกันตอนเสาร์แล้วครับ นี่ครับพี่น้องดังไฟครับ ก่อนสีดังก็กวดออกเรียบร้อยแล้วครับน้ำขางๆนี่ ยังมือเสาร์เขาก็ดับคือเก่า นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ บ่าวทิวนอนค้างคืนครับมื้อนี้อุ้ย นอนหลับดีขนาดครับ อากาศก็หนาวหนาวลุกขึ้นมาจูไฟ สามสี่เทื่อพุ่นแล้วครับ ครับก็ได้เวลายามแล้วครับนี่เช้าแล้วหกโมงกว่าแล้วไปลุ้นไปหมานนำกันครับว่าสิได้บ่ครับไปครับ มาเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง อุ้ยน้ำเย็นกันนะครับ โอ้ยเสียของนะ เป็นจังไรครับหลังนี้อ้าวเสียงหยังอุ้ยยังไงอุ้ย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 ปาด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  ปาดครับพี่น้อง เอากินก่อน โอ้ ปลาคอกั้งครับสามตัวครับหลังนี้กับกุ้ง อุ้ยกุ้งผู้ครับกุ้งกามตัวใหญ่เลยนี่ เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาดุกเลยครับนี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับกับแมงดาแมงดากระลงครับ ปาดปลาคอกั้งสามตัวสวดๆเลยครับตื่นเบิดว่ามันเอียง ใส่โครงไก่น้ำครับ ไข่ยอโครงไก่มาใส่น้ำครับพี่น้อง โอ้ยเทกระบอกออกมา ปลาดุกก็จนตายละแมงดาก็มีแต่ตัวงามๆครับเมื่อคืน โอ้เดี๋ยวจกออกก่อนครับ มาพี่น้องมาเบิ่งน้องหน่อยๆนี่ โอ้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  ยัง โอ้ยเอ็งกับเต่าพร้อมครับพี่น้อง โอ้ยกับปลาคอกั้งครับ อุ้ยเขียดอูบเขียดอูบก็มี <laughs> นี่ครับเขียดอูบ บางคนก็กินบางคนก็บ่กินครับ ถือเปิดมาถือล้างตุ่มขาดครับพี่น้องเหียซะเลยของคัน อ๋อแมงดาไตไม่ได้ใส่ เหมือนมันถือว่า นะครับพี่น้องเบิ่งลัง ตอนใส่ก็ยังบ่ได้เงยจังซี่เนาะ โอ้ เอ้าแมงดาพี่น้อง แมงดาเขาครับ อุ้ยเห็นว่านะอยู่โค้งไก่นะครับ ตัวผูอย่างดี นี่ครับโอ้มีหอดแมงอันนี้ครับ แมงดาครับกับแมงอันนี้ยังที่มันอยู่น้ำน้องแมงดานะครับอู้เหี่ยวเหี่ยว แมงดาเหี่ยวครับโอ้ตัวผูอย่างดีครับ กุ้งก็บ่ค่อยเข้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมีกุ้งบ่หลายครับนี่ นี่ครับพี่น้องกุ้งผู้ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ยตัวดำๆเลยเนาะ ลังนี่เขาคักอยู่ครับ เบิ่งเด้อครับได้กำหนึ่งอยู่ ปวดเฮ้ย โอ้ยกุ้งครับพี่น้อง โอ้มีตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เบิ่งโตกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวดำๆใหญ่ๆเลย นี่ครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งดีล่ะ นี่อู้เป็นตะมาสอนแห้งเนาะ น้ำบกจักหน่อยมาสอนครับพี่น้อง เฮ้ย เอาเบื้องหลังนี่ครับน้ำตื้นๆเลย บุกหลอมหัวตุ่มเองอุ้ย อ้าพี่น้อง อุ้ย ปาดกุ้งกับปลาซิวอุ้ยแมงดาก็มีครับพี่น้องพี่ไตโกยๆพี่ ปาดกุ้งคือหลายเลยนี่ตัวใหญ่ๆครับ ปาดครับพี่น้องกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาซิวกับเขาแมงดากับเขาโอ้เขาสุยางเลยลังนี่ โอ้ บ่มีโครงไก่ครับพี่น้องลังนี้บ่ได้ใส่โครงไก่เขาคือกันครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้องอุ้ย อุ้ยกุ้งมีตัวใหญ่ๆ ปาดมีหอดกามกุ้งก็ได้ สั่นออกครับ ครับพี่น้อง พัดกันมาเลยล่ะครับ อื้อหือ แมงดาพี่น้องไตโกยๆอยู่พุ่น เห็นโตเลยตัวนี้ ปาดกุ้งกุ้ง โอ้ยแมงดาก็มีกุ้งครับ กุ้งก็มีอุ้ยตัวตัวใหญ่ๆงามๆครับ นี่ครับตัวผูยางดีเลย ปาดแมงดากระลายตัวครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยไตโกยๆเลย ลังนี้จะได้ดอกขาบหนึ่งครับก่อยหนึ่งได้เลยกุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ๆ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดโตกุ้งปุ้ย ปลาซิว ปูอู้ตัวนี้แห้งใหญ่ อืม กามก็ใหญ่ครับหนีไป สั้นก็บ่อยากออกแล้วครับ ย่างใส่ในน้ำครับซึ่งน้ำลึกๆมาใส่ฟังทางพี่ ป๊าด โอ้ยพี่น้องครับ กุ้งโอ้แบบหลายเลยกับปลาซิวข้าว โอ้ นี่ครับลังนี่เทิงกุ้งเทิงปลาโอ้ย สุดยอดครับลังนี่สดๆเลยครับ โอ้ยลังนี่ได้ถ้วยหนึ่งอยู่ดอกครับนี่ นี่ครับโอ้ยกุ้งตัวแบบใหญ่ บาด อืม ปุ่นพี่กุ้งอีกโอ้ย สุดยอดขนาด ใกล้ๆกันเลยครับ น้ำตื่นล่องเบิ้งครับน้ำตื่นนะ อืม <laughs> เขาบ่ได้บ่พี่น้อง ตื่นแห้งแล้วจ้ะกุ้งจนตายแล้ว ไปเหอะไปครับลัง ป๊าดสวดๆอีกแล้วครับอุ้ยกระปูกับเขามัน ห้อยปูปลามาเบิดครับมัน นี่บ่หลาย ปูกัดบ่ครับลังนี่ นั่น หน่อยๆก็เติมกันไปเรื่อยๆครับ ลังครับเป็นยังไง โอ้ย กุ้งคือกันครับ กระปูอีกแล้วเอาออกก่อนครับ เดี๋ยวกระปูสิกัดตุ่มขาดก่อนเด้ นั่นเร็วขนาด กำหนึ่งอยู่ครับนี่ลังนี่ พี่สั้นบ่อยากลงเนาะครับ กามเป็นหนีบใบตัวกุ้งกามใหญ่ โอ้ยแมงดาก็ได้กุ้งก็ได้ครับมันนี่ อืม บ่อยากออกเลยครับ เบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆมันโอ้ย อืม เบิ่งลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ยจนตาย ปลาคอกังพี่น้องครับ มันเลิกแห้งหมด หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เลิกแห้งแล้ว นี่เป็นนักเหรอ อืมอิหยัง โอ้ยเต่าครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยคือหนักแท้โอ้ยตุ่มสีฮักครับ เออได้เต่าใหญ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ ฮักตึงๆเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ตัวบักไงครับมาได้จังไดล่ะนี่ ปลากุ้งก็บ่มี มีแต่เต่าโอ้ยนี่ <laughs> ปลาซิวหัวขาดครับเอ้าเต่ากินหัวปลาบ่ โอ้ เอาละครับพี่น้องมาสรุปผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ หลังจากที่มาใส่ตุ่มค้างคืนครับ อุ้ยกลุ่มค่ากับการมาอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งครับนี่ อุ้ยใส่เทิงแมงดาเทิงกุ้งแมงตับเต่า ปลาคอกั่งปลาดุกเนาะครับปลาดุกก็มีเมื่อคืนนี้บ่าวทิวได้อยู่ เขาตุ่มบ่าวทิวก็เลยเอาออกก่อน เช็ดคือเก่าครับตายเลยยามมื้อเช้ามา นี่ครับเต่าก็ได้อุ้ยเขาลังสุดท้ายครับนี่อุ้ยตกใหญ่นี่ ครับเต่าเอาปล่อยเต่าก่อนอันดับแรกนี่ อู้ถือตุ่มจนเหย่าได้ครับนี่ แต่บ่าวทิว ยามสาคือสิตายคือกันนะครับ ใครยิงพยายามจะเด็กอยู่ครับ นี่ครับเอาสิให้พี่น้องเบิ่งนะ โอ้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  ครับพี่น้องปล่อยเต่า ไปแล้ว โอ้ยเร็วครับ โอ้ย ครับพี่น้องถือว่าม้านครับขนาดแล้วครับมื้อนี้ได้หลากหลายอย่างแห้งครับ กุ้งก็ได้แมงดาก็ได้ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปแนวนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอโตวไปเมียนของแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ